คุณหมอปาล์มสวัสดีนะคะ วันนี้ขอถามคุณหมอปาล์มเกี่ยวกับเจ้าตัวจิ๋วหน่อยนะคะ วันนี้ตัวจิ๋วมาทำอะไรบ้างคะ
เอ่อวันนี้น้องตัวจิ๋วคนนี้นะคะมาเริ่มฉีดวัคซีนสำหรับลูกสุนัขเข็มที่หนึ่งค่ะ เราจะเริ่มฉีดกันตอนอายุประมาณ แปด สัปดาห์หรือ สอง เดือนนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะน้ำหนักเขาแค่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม เขาน่าจะเป็นพันธุ์ เอ่อ ชิวาว่านะคะ ไซส์เล็กแบบทีคัพเลย ถึงได้ตัวเล็กขนาดนี้นะคะ
พันธุ์เล็กๆแบบเนี้ยอ่าต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างคะเกี่ยวกับไซส์จิ๋ว
อ๋อ ก็คิดว่าควรจะระวังพวกอุบัติเหตุนะคะ การแบบมองไม่เห็นเขาแล้วก็ไปนั่งทับเขาหรือว่าทำเขาตกจากที่สูงอะค่ะ เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็อาจจะหลุดมือได้ง่าย ต้องระวังมากๆเลยนะคะ น่ารักเนาะ
โรคประจำพันธุ์ของไซส์จิ๋ว <laughs> มีอะไรบ้างคะ
เอ่อ สุนัขขนาดเล็กนะคะ โรคประจำสายพันธุ์อาจจะพบเจอได้เมื่อตอน เอ่อ อายุมากขึ้นหรือแก่ตัวนะคะ อาจจะเป็นพวกโรคหลอดลมตีบ โรค อ่า หัวใจนะคะ ที่จะพบได้มากๆค่ะในสุนัขพันธุ์เล็ก หรือว่า เอ่อ เป็นพวกโรคข้อสะบ้าเคลื่อนนะคะ ที่เป็น อ่า เป็นที่บริเวณเข่าทั้งสองข้างค่ะ
ก็เคยศึกษามาบ้างหรือว่าเคยฟังเรื่องเล่ามาบ้างเขาบอกว่าสุนัขพันธุ์ไซส์จิ๋วจะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจจริงหรือไม่คะ
อ่า ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่จะมีปัญหาของโรคหัวใจนะคะ เนื่องจากว่าบางทีเขาถูก เอ่อ พัฒนาสายพันธุ์มาให้ตัวย่อตัวของเขามีขนาดตัวย่อเล็กลงนะคะ แต่อาจจะพวกอวัยวะภายในต่างๆเนี่ยยังคงที่จะมีความขนาดใหญ่อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่สัดส่วนของขนาดอวัยวะภายในที่ใหญ่กว่าขนาดลำตัวภายนอกค่ะ ก็จะทำให้เขายังมี อ่า กลุ่มโรคของหัวใจโตที่พบได้นะคะ เมื่ออายุที่มากขึ้นหรือว่า อ่า วัยชราค่ะ
แล้วพันธุ์สุนัขพันธุ์ชิวาว่านี่ได้ยินว่ากะโหลกเขาไม่ค่อยปิดนี่เขาเรียกว่าจุดไหนแล้วตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปกระทบกระเทือนตรงจุดนั้นน่ะจะส่งผลถึงชีวิตหรือเปล่าคะ
เอ่อ ก็ อ่า ในลูกหมาเด็กๆนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ากะโหลกส่วนหน้าของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบในภาพก็จะอยู่บริเวณ เอ่อ จุดสีขาวนะคะ ถ้าเกิดเราเอามือลองคลำหรือว่าจับเบาๆนะคะ ก็จะเจอรูเล็กๆขนาดประมาณ เอ่อ ห้ามิลลิเมตรถึง สิบมิลลิเมตรนะคะ ที่จะเป็นรูนิ่มๆ ซึ่งจะพบว่ารูตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่กะโหลกแข็งเนี่ยมันยังพัฒนาตัวเองไปปิดไปปิดส่วนที่เป็นสมองได้ไม่สนิทนะคะ พอโตขึ้นไปจะค่อยๆ อ่า พัฒนาจนกะโหลกเนี่ยมีการปิดจนสมบูรณ์ค่ะ หากบริเวณนี้นะคะกะโหลกส่วนหน้าได้รับการกระทบกระเทือน จะทำให้เขาเหมือนเสียการควบคุมสภาพร่างกาย สภาพอารมณ์นะคะ ควบคุมการยับยั้งชั่งใจไม่ได้ค่ะ อาจจะเป็นกลายเป็นสุนัขพิเศษที่ต้องแบบอ่าดูแลอีกแบบหนึ่งไม่ได้เหมือนสุนัขทั่วไปนะคะ
แล้วก็วันนี้ อ่าโปรแกรมที่จะทำก็คือเป็นวัคซีนเข็มหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วัคซีนเข็มที่หนึ่งนะคะ เราจะเริ่มทำในสุนัขอายุ สอง เดือนขึ้นไปหรือ แปด สัปดาห์นะคะ โดยที่วัคซีนเข็มแรกเนี่ยจะประกอบไปด้วยอ่าโรค ห้า ชนิดของไวรัสนะคะ ได้แก่ไวรัสอ่าโรคหัดสุนัขนะคะ ตับอักเสบ ลำไส้อักเสบ หลอดลมอักเสบ และฉี่หนูค่ะ อ่าโดยเราจะเริ่มทำที่อายุอ่าสองเดือนนะคะ แล้วเราจะกระตุ้นเข็มห้าโรคนี้สามครั้งค่ะ ทุกๆ สองถึงสี่ สัปดาห์ แล้วเราจะคั่นด้วยอ่าโรคของพิษสุนัขบ้าที่เราจะเริ่มทำวัคซีนชนิดนี้ตอนอายุ สาม เดือนนะคะ รวมทั้งหมด สอง ครั้งค่ะ
ปริมาณไซส์จิ๋วแบบนี้อ่าจำนวนวัคซีนนี่เท่ากันกับอ่าสุนัขหรือว่าตัวที่เป็นมีขนาดโตกว่านี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ วัคซีนสำหรับทั้งลูกสุนัขและสุนัขโตนะคะ ทุกๆขนาดเลยเราจะฉีดวัคซีนในปริมาณเท่ากันคือ หนึ่ง มิลลิลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเล็กขนาด ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม หรือสุนัขไซส์โต สี่สิบ กิโลกรัม ก็จะได้รับวัคซีนขนาดเท่ากันค่ะ อันนี้ก็เป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่จะฉีดวัคซีน ก็จะดูสุขภาพฟันเหงือก สีเหงือก อ้าปากนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเพดานของเขามีภาวะเพดานโหว่หรือเปล่าค่ะแหม
ในปริมาณของสุนัขพันธุ์ไซส์จิ๋วอย่างเงี้ยได้ยินว่าเจ้าของต้องการให้เหมือนกับทำการผสมพันธุ์เขาสามารถที่จะเอ่อมีการสืบพันธุ์เหมือนสุนัขโตไหมคะ
อ๋อมีได้ปกติเลยค่ะ ไม่ว่าขนาดไหนก็สามารถสืบพันธุ์ได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าลูกของเขาเนี่ยอาจจะมีปริมาณไม่เยอะหรืออาจจะต้องหาพ่อสุนัขที่ไซส์ใกล้เคียงกับไซส์ตัวเมียนะคะ ไม่งั้นจะเกิดภาวะคลอดยากได้ค่ะ
สุนัขพันธุ์ชิวาว่าหรือว่าสุนัขไซส์จิ๋วนี่ควรที่จะได้รับการผสมหรือให้ให้น้องเขามีมีลูกเริ่มต้นตั้งครรภ์นี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเร็วที่สุดนะคะ ก็อาจจะอายุสัก เจ็ดถึงแปด เดือนขึ้นไปค่ะ ก็ไม่ควรเร็วกว่านี้ เพราะว่าอยากให้เขาแบบอยู่ในภาวะเจริญพันธุ์นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงอายุระดับประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนขึ้นไปจนถึงขวบปีค่ะ เป็นช่วงที่เหมาะสมในการให้เขาผสมพันธุ์แล้วก็มีลูกได้ค่ะ อันนี้หลังทำวัคซีนเราก็จะควรจะคลึงคลึงบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อลดโอกาสการเกิดก้อนวัคซีนหรือก้อนอักเสบบริเวณที่ฉีดค่ะ
ลักษณะของวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปนี่มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนเหมือนที่เราฉีดในคนไหมคะ
อ๋อมีโอกาสได้ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งหลังฉีดวัคซีนจึงมักจะแจ้งคุณเจ้าของสัตว์เลี้ยงว่าให้สังเกตอาการแพ้นะคะ เช่นหน้าบวม รอบตาบวมแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้หลังฉีดวัคซีนไปครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงหรือภายในหนึ่งวันนะคะ แนะนำพามาฉีดยาแก้แพ้ทันทีนะคะที่คลินิกเราได้เลย
ลักษณะของวัคซีนเนี่ยมันมีมันมีฉีดป้องกันการแพ้ก่อนไหมถ้าเราต้องการแบบ safe สุดๆกับสิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นหรือว่าแพ้แล้วค่อยมาแก้ไขค่ะ
อ่าจริงๆถ้าให้แนะนำก็ควรจะเกิดการแพ้ก่อนนะคะถึงจะมาฉีดยาแก้แพ้ค่ะเพราะว่าบางทีเรามันมันเป็นสิ่งไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องฉีดก่อนที่จะให้วัคซีนค่ะเพราะว่าการตอบสนองของร่างกายแต่ละตัวไม่เหมือนกันบางตัวอาจจะไม่แพ้เพราะว่าบางทียาแก้แพ้เนี่ยมันอาจจะไปอ่ายับยั้งการสร้างภูมิคุ้มกันของเขาได้ค่ะ
แล้วนอกจากพันธุ์นอกจากวัคซีนสิ่งที่ควรได้รับในช่วงเวลาที่ที่พามาหาหมอนี่อ่าน่าจะแนะนำเกี่ยวกับอะไรบ้างที่ตามตามตามความเหมาะสมของสัตว์ที่จะได้รับ
ก็ส่วนใหญ่ในลูกสัตว์นะคะจะแนะนำการถ่ายพยาธินะคะที่เรากำลังจะป้อนอยู่นี่คือยาถ่ายพยาธิลำไส้ค่ะเพราะว่าลูกสัตว์เนี่ยมักจะมีเอ่อพยาธิในลำไส้ได้คือการได้รับมาจากตัวแม่นะคะถ้าเกิดว่าหากแม่สุนัขหรือแม่แมวไม่ได้รับการถ่ายพยาธิอย่างเหมาะสมอาจจะส่งผ่านตัวอ่อนของพยาธิค่ะไปจากน้ำนมไปสู่ลูกสัตว์ของเราได้นะคะเพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งที่มาฉีดวัคซีนในทุกสองอาทิตย์อะค่ะจะมีการถ่ายพยาธิลำไส้ให้ในทุกครั้งนะคะ และเราสามารถป้องกันพวกเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจโดยการหยดยาที่หลังคอนะคะ ทุกๆเดือนร่วมกันได้เช่นกันค่ะ เพื่อป้องกันพวกเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจที่จะส่งผ่านโรคต่างๆ เช่นโรคพยาธิในเม็ดเลือดหรือว่าส่งผ่านพยาธิตัวตืดหรือพยาธิหนอนหัวใจมาสู่ของเอ่อร่างกายเขาได้นะคะ จึงแนะนำป้องกันควบคู่กันไปด้วย
ลักษณะของตัวตัวเล็กจิ๋วอย่างนี้อาหารที่ควรควรได้รับนี่น่าจะเป็นอาหารเม็ดหรืออาหารเปียกที่ที่ที่เหมาะกับเขามากกว่า
อืมถ้าเกิดว่าตัวเล็กขนาดนี้ค่ะการเริ่มทานอาหารเม็ดอาจจะยังไม่เหมาะสมเนื่องจากว่าช่องปากเขายังมีขนาดเล็กนะคะแล้วก็ยังอาหารเม็ดบางทีอ่ะมันยังอ่าขนาดเล็กไม่พอที่จะเหมาะสมกับช่องปากเขาอาจจะต้องไปทุบไปไปตำอะไรให้เล็กลงค่ะถ้าเกิดจะให้ดีนะคะแนะนำพวกเป็นอาหารเปียกน่าจะเหมาะสมกับเขามากกว่าค่ะแล้วก็ในลูกสัตว์ควรจะให้บ่อยมื้อมากขึ้นนะคะอาจจะวันละประมาณสี่มื้อขึ้นไปได้ค่ะ
ในตัวเล็กจิ๋วอย่างเงี้ยอ่าควรจะ เขาหย่านมหรือยังคะ ต้องกินนมหรือว่าอะไรเสริมไหมคะ
ก็อายุประมาณสักเอ่อสองเดือนหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็เป็นอ่าระยะที่เริ่มหย่านมแล้วนะคะแต่ว่าเราสามารถเสริมอาหารพวกนมต่างๆนมแพะหรืออะไรพวกเนี้ยให้เขายังคงทานต่อไปได้ค่ะเพื่อแบบเสริมแคลเซียมหรือว่า ให้การเติบโตเป็นในไปตามปกตินะคะ
ก็สุดท้ายนะคะสุดท้ายก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มนะคะอยากให้คุณหมอปาล์มฝากข้อคิดเกี่ยวกับอ่าอันตรายหรือว่าสำหรับผู้เลี้ยงควรระวังสำหรับอ่าสุนัขไซส์จิ๋วอย่างนี้ที่มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเล่นเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็ หลักๆก็ควรระวังพวกอุบัติเหตุต่างๆตกจากที่สูงนะคะเพราะว่าหากเกิดการขาหักหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะการจะทำการซ่อมหรือว่า ผ่าตัดเนี่ยเป็นไปได้ยากนะคะไม่มีอุปกรณ์ขนาดเล็กเพียงพอที่จะใช้ในการซ่อมแซมกระดูกของเขานะคะรวมถึงการโดนอุบัติเหตุเช่นสุนัขใหญ่กัดค่ะถ้าเกิดว่าโดนเอ่อสุนัขตัวใหญ่ๆมากๆกัดทะลุช่องอกนะคะโอกาสอ่ารอดชีวิตก็เป็นไปได้ ได้ยากนะคะรวมทั้งอีกอย่างหนึ่งก็ระวังนะคะสิ่งที่ไปกินสิ่งแปลกปลอมกินของเล่นนะคะก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันทางเดินอาหารอาเจียนท้องเสียได้ค่ะ หลักๆก็ควรจะเลือกสิ่งของที่เหมาะสมในการอ่าวางให้เขานะคะที่บ้านก็อย่าให้เป็นของเล่นเล็กจนเกินไปที่กินหรือกลืนเข้าไปได้แล้วกันค่ะ
โอเคขอบคุณอันยองขอบคุณคุณหมอปาล์มนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับน้องไซจิ๋ววันนี้
ขอบคุณค่ะพี่แตง
กำลังขุดนะ
อืม
แต่เก่งนะ
เล่น
ฉีดยาไม่ร้อง
เล่นสมวัยเลยค่ะเนี่ยโอ้ยชุดน่ารักมาก
เก่งเก่ง เก่งมากเลยครับพี่เหลือง จบงาน พี่เหลืองก็ใต้ดากแล้วกันเพื่อพี่เหลืองนะ
อ่า
นอนนะนอน น่ารักมากๆ